สวัสดีครับ พบกับ Mcford Channel นะครับ วันนี้นะแม็กจะพามาชมนะครับ ดี บี แอล นะ XL Plus นะครับ รุ่นอีกรุ่นหนึ่งเรียกว่าอีกอีกรุ่นหนึ่งของอ่าตัวขายดีของเรานะ ต้องบอกว่าลูกค้าสนใจทักกันเข้ามาเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะอ่าไม่ว่าจะเป็น cab หรือสี่ประตูนะครับ ตัวนี้คือ XL Plus นะครับ ตัวยกสูงนะ เดี๋ยวแม็กจะพามาชมนะครับว่าเขาได้เปลี่ยนอะไรอะไรอ่าเปลี่ยนแปลงอะไรกับโฉมอ่า XL Plus เดิมๆกันไปบ้างนะครับ เริ่มที่กระจังหน้าเลยนะ กระจังหน้านะครับ ฟอนต์ FORD สีแดงตัดดำแบบนี้นะ ต้องบอกว่าอ่าเป็นกระจังหน้า Raptor นะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนะครับ อันนี้นะ ลูกค้าสามารถเลือกไฟได้นะไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาวนะครับอ่ะมาที่กันชนหน้านะกันชนหน้านี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แต่ว่าด้านล่างจะมีตะแกรงนะครับอ่าป้องกันฝุ่นนะ หรือว่าระบายความร้อนนะ อันนี้คือป้องกันฝุ่นเข้าห้องเครื่องนะ เราจะมีตะแกรงดักหนูให้ด้วยนะครับ ไฟนะมาที่ไฟ ไฟเป็นแบบไฟไฮโดรเจนนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ต้องบอกว่าเราติดไฟ daytime นะครับ จะเป็นไข่ปลานะ อันนี้คือไฟที่เราติดนะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไข่ปลานะครับอ่าอ่าพร้อมกับไฟลูกแก้วด้านในนะ ไฟลูกแก้วด้านในจะเป็นสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ สีฟ้าอยู่ที่ลูกค้าเลือกหรือชอบนะ อันนี้นะ เราติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะตัวนี้ก็คือ XL Plus จะเป็นไฟหรี่นะ จะมีไฟหรี่นะ ถ้าเป็นพวก เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปนะ ก็จะเป็นตะแกรงยาว เขาเรียกว่าเป็นแนวนอนยาวขึ้นมาเลยทั้งสองเส้นนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟหรี่ ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำให้นะครับ ตัวนี้นะ ด้านบนนะครับ สกู๊ปทรงฟิตนะ อันนี้เป็นสกู๊ปนะครับอ่าเป็นสองสีนะ เป็นสีดำนะครับ กับสีเทานะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ จะมีโลโก้ม้ามาแต่งมาให้นะครับ หล่อๆแบบนี้เลย อันนี้เราติดเข้าไปนะ เราไม่ได้เจาะนะครับ อันนี้คือติดเพื่อความสวยงามนะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็มาด้านซุ้มล้อนะ ซุ้มล้อนี่คือเดิมๆจากโรงงานเลยขนาด สาม นิ้วนะครับ จะมีสีดำแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะแม็กพร้อมยางนะครับ ยางจะเป็นของ Bridgestone นะ แม็กจะเป็นอ่าแม็กของ Ford โลโก้เลยอ่าหกก้านแบบนี้ครับ แม็กจะเป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับ ซีรีส์ยางนะ จะเป็นอ่าซีรีส์สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้นะอ่าแก้มข้างอันนี้คือใช้งานได้จริงอย่างที่แม็กบอกว่านี่คือเทอร์โบเดี่ยวนะครับอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับ สีนะครับจะเป็นโลโก้สีโครเมียมนะตัดสีดำแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้งานได้จริงนะระบายความร้อนได้จริงนะครับ กระจกมองข้างนะ จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ สีส้มแบบนี้หล่อๆเลย กระจกบานใหญ่บานโตทำให้อ่าวิสัยทัศน์ในการมองเห็นดีขึ้นนั่นเองนะครับ มาที่ บันไดข้างบันไดข้างนะครับก็อันนี้จากโรงงานเลยเดิมๆนะครับก็จะ ทำให้เขาเรียกว่าดีไซน์แบบใหม่ ทำให้เหยียบถนัดขึ้นเพราะว่า ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็สามารถกันน้ำกันฝนนะครับก็คือมันจะไหลลงได้เลยนั่นเองนะครับแถมเราติดสติกเกอร์ด้านข้างมาให้ด้วยเป็นโลโก้ Ranger หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ มาที่ เบ้ามือเปิดนะครับอันนี้จะ เป็นสีดำนะครับตัดกับสีตัวรถนะจะต่างกับตัว เอ็กซ์ แอล ที ที่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับฟิล์มสามารถเลือกได้อันนี้เราจะยังไม่ได้ติดฟิล์มให้ลูกค้านะด้านบนนะครับอ่าราวหลังคานะครับอันนี้ติดเพื่อความสวยงามนะครับเราเราติดหล่อๆแล้วต้องต้องบอกว่าราวหลังคาเนี่ยมันมีตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เอ่อ Wildtrak ขึ้นไปสปอร์ตก็จะยังไม่มีนะครับ ด้านหลัง roll bar เหล็กอันนี้เป็นของ Outlander เลยนะแขนยาวแบบนี้นะครับยาวมาถึงตัวรถเลยนะด้านหลังเพราะว่านี่คือ Open Cab นะครับเราติดหล่อๆเลยสามารถใช้งานได้จริงแล้วนะครับเราไม่ได้ทำการเจาะนะครับเราสามารถเปิดออกมาได้นะครับแล้วก็ไขน็อตเลยดังนั้นไม่มีปัญหากับตัวรถครับเพราะเราไม่ได้ทำการเจาะเข้าไปนะครับฝาถังน้ำมันนะครับก็กดเปิดได้เลยนะอันนี้นะก็หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะด้านหลังก็จะติดสติกเกอร์มาให้อีกหน่อยนึงนะครับเป็นโลโก้ Ford นะ โอเค และอย่างที่แจ้งไปนี่คือ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับโช้คอัพนะครับด้านหลังเราแยกตัวออกมาจากเชสซีแล้วนะดังนั้นทำให้การขับขี่นะครับดีขึ้นนั่นเองหรือว่า smooth ขึ้นนะครับในการ ลดโค้งหรืออะไรเนี้ยสามารถขับขี่ได้นุ่มนวลขึ้นนะครับ มาที่ด้านหลังนะครับ อ่ะด้านหลังนะครับก็ฝาท้ายนะครับอันนี้จะยังไม่ได้ผ่อนแรงนะเป็นฝาท้ายสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับจะมีไฟเบรกนะครับที่มือเปิดนะฝาท้ายนะพร้อมกับโลโก้ Ford ตัวโตๆแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็ด้านล่างลูกค้าสามารถติดสติกเกอร์หรืออะคริลิกได้นะครับตัวนี้เราติดนะครับกันชนท้าย Outlander มาให้ด้วยพร้อมกับห่วงลากจูงสองห่วงนะครับอ่าพร้อมกับยางอะไหล่ด้านล่างนี่คือชุดแต่ง เอ็กซ์ แอล Plus นะครับสามารถแต่งได้แล้วนะครับตัวนี้นะอืม อ้าวไฟท้ายเป็นไฟหลอดไฮโดรเจนเหมือนกันนะลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ได้ตอนนี้บอกว่าชุดแต่งมาแล้ว ลูกค้าท่านไหนสนใจทักกันเข้ามาได้ไฟท้ายหล่อๆแบบนี้จัดให้ได้ไฟหน้าจัดให้ไฟท้ายจัดให้เดี๋ยวเราดูข้างในนิดนึงนะครับอ่ะ นิดนึง อย่างที่แม็กบอกนี่คือกระบะ Open Cab นะครับเราสามารถเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เราจะยังไม่ได้ใส่เบาะแคปให้นะครับเราให้ดูความกว้างของภายในนะครับ นะโอเคพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะสามารถปรับเสียงนะครับรับสายโทรศัพท์ได้ฝั่งขวาจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับสามารถรองรับผ่านหน้าจอแปดนิ้วด้านหลังนะอ่าเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับจอกลางนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับสามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto และ Sync โฟร์ เอ ได้นะครับด้านล่างนะครับจะมีแอร์แยกซ้ายขวาเราแยกซ้ายขวาตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล Plus แล้วนะอืม ช่องชาร์จนะครับก็จะมี Type C และ ยู เอส บี ให้นะครับแต่ว่าตัวนี้จะยังไม่มี Wireless Charge ให้นั่นเองนะครับ เกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับตัวนี้พร้อมกับเบรกมือนะแล้วก็ช่องชาร์จไฟที่ กล่องเก็บอุปกรณ์นะครับด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนจะมีช่องใส่แว่นพร้อมกระจกนะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าอยู่นะอ่า เราก็เวลาใช้งานเราก็ใช้เปิดกุญแจมานิดนึง อ่าแล้วก็เสียบได้เลยนะครับอันนี้ก็ยังใช้เป็นกุญแจเสียบอยู่นะจะยังไม่ได้เป็น push start นะครับโอเค อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับกับอ่า ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล Plus ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทต้องบอกว่าตอนนี้มีโปรนะใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทใช่ฟังไม่ผิดครับ เก้าพันเก้าร้อย สามารถได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับยังไงลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะทักกันเข้ามาได้นะครับที่ทางช่อง YouTube นะครับหรือว่าเพจนะครับยังไงฝากช่อง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง YouTube Mcford Channel นะครับแล้วก็เพจนะครับ Ford Ford ป้ายแดง by Mac จัดให้แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ยังไงฝาก ดี บี อ่า Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะครับคันนี้ไว้ด้วยคลิปหน้าจะพามาชมคันไหนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ